2016 โตโยต้า อัลติส นะครับ เดี๋ยวมาดูดิเลขตัวถัง body เสา A เสา B เสา C นะครับ Honda Toyota เนี่ยมักจะ ใส่ข้อมูลไว้ที่เสา B นะครับ นี่เห็นไหมดำๆขาวๆนะครับ เครื่อง 1ZR FE นะครับ นี่ไงฮะ ปี 2016 เห็นไหมครับ Made in Thailand Altis ของรถน้องม่อนนะครับ น้องเขามาหาผม ด้วยปัญหาบางอย่าง สวัสดีนะครับน้องๆอ่ะน้องม่อนสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีนะครับ วันนี้เป็นวันเสาร์ที่ 11 มีนาคมนะครับ รูปร่างหน้าตาตัวนี้เครื่อง 1,600 นะ รหัสอะไรว่า 1Z 2Z ก็ไม่รู้เมื่อกี้ลืมดู รถน้องเขามีปัญหานิดหน่อยนะครับ ไฟเครื่องโชว์ ไฟเครื่องไฟลื่นถลายมันโชว์ ไฟเครื่องตรงนี้โชว์ ไฟลื่นถลายเมื่อกี้นะครับ TRC VSC มันโชว์ น้องเขาเลย วิ่งมาหาผมให้ผมทำการตรวจเช็คนะครับ ผมเปิดฝากระโปรงมาก็เห็นแบบนี้นะครับ ก็ถือว่ารถยังโอเคอยู่นะ ยังสวยอยู่นะ ภายนอกนี่ยังกิ๊กเลย ที่สำคัญรุ่นนี้เนี่ยไมล์น้อยมากๆ รถน้องเขาไม่ค่อยได้ใช้นะครับ รถปี 16 ปัจจุบัน223 รถเกือบ7 ปีอ่ะวิ่งไม่ถึง 30,000 โล วิ่ง 30,000 โลคิดดูอ่ะใช่ไหมน้องก็ใช้น้อยนะครับ เข้าเรื่องรถน้องก็ไฟโชว์ ไฟ check engine ไฟเครื่องยนต์โชว์ แล้วก็ตัวลื่นไถล TRC VSC โชว์ ผมก็เอาคอมเสียบปุ๊บ เครื่องมือผมมันชี้ว่า เกิดการจ่ายหนาจ่ายบางในระบบ ผมก็งง ผมก็เลยก้มลงดู ปรากฏว่าผมเจอจำเลยนี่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 นะครับ ก็น้องม่อนเจ้าของเขารถเขาเองแหละเขาซุกซนนะครับ ก็ไปสั่งซื้อออนไลน์มา เขาเรียกว่าอะไรสาย Airflow ใช่ไหม Airflow น้องม่อนเนาะ น้องเขามาใส่ตรงนี้ ถอดตรงนี้ออกแล้วก็ใส่ไปเสียบแทนนะครับ มันก็ถามว่ามันช่วยอะไร มันก็ช่วยในเรื่องเป็นตัวหลอกสัญญาณไง หลอกเรื่องอุณหภูมิอากาศ ID หลอกเรื่อง mass เรื่อง map อะนะครับนะ ถามว่าได้ผลไหมในทางเทคนิคนะครับ ในทางวิศวกรรมถือว่าได้ผลนะ ได้ผลหลอกสัญญาณกล่อง ECU ว่าอากาศเข้าเยอะอุณหภูมิต่ำอะไรเงี้ยมันได้ฉีดนะครับ ฉีด หัวฉีดเยอะๆ ซึ่งปรากฏว่ามันก็เป็นอย่างนั้นแหละ ผมเช็คแล้วก็เกิดพบว่าเกิดการจ่ายหนาจ่ายบางในระบบก็มาก้มดูก็ปรากฏว่าน้องมอนเขามาใส่นี่ไง ไฟเครื่องโชว์ไม่พอมันลามไปที่กล่อง ECU ด้วย เมื่อกี้ผมเจอโค้ดรถน้องเขาหลายโค้ดให้น้องเขาถ่ายมาละนะครับนะต้นเหตุจากตรงนี้ตัวเดียวนะครับ บางคันใส่แล้วไม่มีปัญหาก็โชคดีไป แต่หลายๆคันที่ผมเจอส่วนใหญ่จะมีปัญหาตามมา ไฟเครื่องโชว์นู่นนี่นั่น แล้วอย่างคันนี้ก็น้องม่อนลามมาด้วยกล่อง ECU ลามไปด้วยระบบ TRC VSC นะครับก็เลยบอกให้น้องเขาถอดนะครับน้องก็เลยถอดละพอถอดเสร็จปุ๊บ อ่ะน้องม่อนเก็บนี้ไว้ไป อัพสตาร์ทเครื่องให้พี่ดูหน่อยสินะครับผมก็จะการ calibrate รถนะครับแล้วก็เดี๋ยวให้น้องม่อน อ่ะเดี๋ยวมอง นะครับ หายละ เห็นไหมครับ ปกติน้องม่อนสตาร์ทปุ๊บขึ้นปั๊บใช่ไหม
ใช่ครับ
สตาร์ทปุ๊บก็ขึ้นปั๊บไอ้นี่ผมจัดการถอดแล้วก็ calibrate set ระบบใหม่ๆเฮ้ยพี่ถามหน่อยหน้าจอที่เปลี่ยนใหม่เหรอ
ใช่ครับใช่
เท่าไหร่น่ะ
เอออันนี้น่าจะประมาณสัก9,900นะพี่
9,900เหรอดูหนังฟังเพลง
ครับใช่
ดูแผนที่ navigator ได้
ใช่ครับ
เฮ้ยสวยว่ะก็เป็นแนวทางให้น้องๆนะครับเดี๋ยวให้ดูตั้งแต่ตัวถัง body แต่ผมไม่ขอถ่ายทะเบียนนะ แบบนี้นะครับเห็นไหม นี่น้องเขานะครับก็เป็นแนวทางให้น้องๆที่ใช้อัลติสรุ่นนี้นะ เห็นไหมจอใหญ่สวยเชียวนะครับ display ตรงกลางนะครับดูหนังฟังเพลง navigator รับโทรศัพท์ก็ได้ใช่ไหม
อันนี้ครับพี่ที่อยากโชว์เพราะว่า
อ๋อไอ้นี่
ปกติมันไม่มีที่เท้าแขนนะแต่ว่าไปหาจากจีนมา
อ๋อนี่สั่งจาก
ใช่ฮะ
เฮ้ยเดี๋ยวดันบอกไม่ต้องก็ได้เดี๋ยวพี่ดูอ๋อเหรอเปิดไม่ได้วะเซ็นทรัลล็อก
ไม่มี
น้องเขาอยากโชว์เนี่ยครับไม่มีใครมี
ใช่ฮะ
มันมาพร้อมกับไอตัวช่องเสียบอะไรนี่ด้วยเหรอ
ใช่ครับ
เออว่ะ แล้วม่อนไม่ให้เขาเดินยังไงให้ช่างเดินสายไฟมันมีชุด
อ๋อ เอาเปล่าครับพี่ไอตัว
มัน standby อยู่แล้ว
ไอเฉพาะตัวนี้เฉยๆครับที่มันไม่มี
นี่ ว่ะ
ที่มันไม่มี
นี่สั่งโดยตรงมาเลย
ใช่ครับเอาอันนี้คือหายากมากไม่มีใครหาได้
ว่าที่เท้าแขนเป็นกล่องใส่สัมภาระนะครับน้องๆนะรถน้องม่อนนี่ถือว่าสวยงามนะไม่เคยเจออัลติสปี1617อย่างเนียนเนียบนิ้งแบบคันนี้มาเลยก่อนนะครับมาก่อนเลย นี่น้องเขาบอกนี่ครับ ก็คงเอาตัวรุ่นโฉมที่เมืองจีนใช่ไหมมาใส่นะครับ ก็ทุกวันนี้นะครับอัลติสรุ่นนี้เนี่ยราคาจับต้องได้ ผมชอบว่ะ จอใหญ่มากแล้วเนาะ ดับเครื่องก่อนก็รอ2นาทีแล้ว1นาที2นาทีรถน้องเขาหายไปแล้วแก้หายแล้ว อัลติสรุ่นนี้นะครับ ผมว่ายังน่าใช้อยู่นะถ้าไม่ติดนู่นนี่นั่นอะไรต่างภาพลักษณ์อะไรต่างผมถือว่าจะเป็นรถที่น่าใช้แหละนะครับเครื่องยนต์มันก็มี2แบบ 1,600 กับ 1,800 คันนี้ 1,600 ก็ประหยัดน้ำมันหน่อยแต่ถ้า 1,800 มันก็โอเคนะตัวถัง body น้ำหนักแรงม้าแรงบิดมัน matching กันนะครับรถน้องก็ไม่ได้ล้างอาจจะดู เทาๆนิดหนึ่งนะครับแต่ว่าข้างนอกยังกิ๊ก นะครับก็เป็น ผมขออนุญาตน้องก็ทำคลิปก็เป็นแนวทางนะครับใครที่ชอบ ตัวถัง body ของ Altis รุ่นนี้นะครับผมแนะนำเลยราคามือสองทุกวันนี้ก็ไม่ได้ แรงสักเท่าไหร่มั้ง 400,000 บวกลบก็น่าจะหาซื้อได้แล้วมั้งนะครับนะเป็นทางเลือกนะครับถือว่าเป็นรถดีที่น่าใช้ศูนย์บริการเยอะแยะมากมาย โตโยต้าศูนย์ทั่วประเทศ400กว่าศูนย์ถ้าผมจำไม่ผิด440ศูนย์ได้มั้งนะครับเยอะที่สุดมากที่สุดในบรรดารถเก๋งอ่ะทั้งหมดทั้งปวงอ่ะ ใช่ไหมเอาลงอะไหล่ซื้อง่ายขายคล่องเพียบนะครับเครื่องยนต์ 1,600 ตัวนี้ถ้าอนาคตมันไม่ไหวเงี้ยยกเครื่องออกวาง 1,800 ก็ได้วาง 2,000 เวอร์ชันใหม่ๆก็ได้นะครับ โอเคฝากถึงน้องๆนะครับ รถยนต์ยุคใหม่ๆมันวิ่งด้วยระบบเซ็นเซอร์ วิ่งด้วยระบบคอมพิวเตอร์นะครับเพราะฉะนั้นถ้าน้องไปแต่งไปเสริมไปแต่งนู่นนี่นั่นมาโดยเฉพาะระบบอิเล็กทรอนิกส์ จงระมัดระวังนิดหนึ่งนะครับเดี๋ยวมันมีปัญหา อย่างเดียวไม่พอมันจะลามอย่างตรงของน้องเนี่ยไฟเครื่องโชว์ปุ๊บนี่นั่นลามไปที่กล่อง ECU ละนะครับกล่อง ECU มันก็คง นะว่าเฮ้ย ทำไมมันมีอากาศเข้าแบบนี้แบบนี้อะไรเงี้ยใช่ไหม เพราะฉะนั้น ก็ต้องพิจารณาดูนะครับ ว่าจะใส่อะไรลงไปเนี่ยเรารับกับปัญหาที่จะตามมาได้ไหม ถ้ารับได้ ถ้าถนัดแบบนี้ก็จัดไปนะครับแต่ถ้ามีปัญหาก็วิ่งมาหาผมได้นะครับ โอเคน้องม่อนสวัสดีนะครับ
ครับพี่
นะครับสวัสดีครับนะครับฮะ
ยอดฮะ
<laughs> โอเค ยังสวยอยู่เลยว่ะครับ กี่กิโลลิตรเนี่ย
อ๋อถ้า
กี่กิโลลิตร
เออส่วนใหญ่มันก็ประมาณ10เลยพี่เพราะมัน
ที่วิ่ง ถ้า มาวิ่งในเมืองใช่ไหม
ใช่ใช่ฮะ
ถ้าวิ่งต่างจังหวัดพี่ว่า15 16ก็มั่ง
ใช่ฮะ
เนาะก็ถือว่าโอเคอะ เติม E 20 E 85ได้ด้วยรุ่นนี้โฉมนี้